อยู่นี่เด้อค่ะพี่น้องอยู่ในครัวเนี่ยแหละเด้อจะเฮ็ดอ่าราดหน้าเส้นกรอบเนาะจ้ะเนาะ กำลังผลิตเส้นอยู่ค่ะก็จั่งซี้ล่ะค่ะ จะทำเส้นให้กรอบก่อนเนาะ ชุบแป้งกรอบนะคะ ความใจเย็นก็บ่พอก็เลยออกมาบ่งามปานใด เนาะจ้ะ มันทำทิ้งไว้ก็ไม่ได้ มันจะไม่แซ่บจะบ่อร่อยเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ในครัวคือเก่านี่ล่ะจ้ะบ่ได้ไปทางใดเด้อจ้ะ ราดหน้าเส้นกรอบ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เกลี่ยไปเกลี่ยมา โอ้ย เป็นคนที่ ใจร้อนเฮ็ดหยังก็ได้ นะคะ นี่คือ อ่าราดหน้าเส้นกรอบนะคะซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อน กรอบบ่น้อสาวว่าเอ้ยเจ้า กรอบอยู่ติเนาะ อืม พี่น้องเพิ่นว่าอั่นลงคลิปยาวๆแหน่เพิ่นว่าลงกอหลอแคแลก็คือขี้กระต่ายเพิ่นว่า <laughs> ก็เลย สิใช้ความ ละมุนแหน่ได้บ่เจ้าของเป็นคนไวหั้นนะ จ้ะขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ อ่า ลงอิหยังแวบแวบเพิ่นว่าเนาะค่ะ อ่า นี่จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ อึ๊บลดจักหน่อยก่อนเนาะ ค่ะ ราดหน้าเส้นกรอบนะคะพี่น้องค่ะสั่นแหน่จักหน่อยเด้อค่ะสิหาบ่อนตั้งก็ ย้านมันงุยนะคะเนาะ ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยว เอาขึ้นก่อนเด้อค่ะพี่น้องมันจะกลายกรอบเนาะค่ะเดี๋ยวมันจะกลายกรอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ